ทีมงานประชาสัมพันธ์วู้ดบอลรักสงขลาภูมิใจเสนอ หาดโดนรัก สนามวู้ดบอลเกาะน้ำรอบ หมู่ที่ 8 ตำบลวัดขนุน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ขอขอบพระคุณนายสมบูรณ์ ทองสันติ ประธานชมรมวู้ดบอลวัดขนุนม่วงงาม และทีมงานนักกีฬาวู้ดบอลช่วยพัฒนาสนามวู้ดบอลหาดโดนรัก วันนี้มีพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรสุดสาครมาช่วยกันพัฒนาที่สนามวู้ดบอลเกาะน้ำรอบ เพื่อต้อนรับนักกีฬาวู้ดบอลจากสมิหลาทุ่งขมิ้น ในวันที่ 31 มกราคม 2564 บรรยากาศความรักความสามัคคีมีความสุขในชุดนักกีฬาวู้ดบอลสิงหนคร
อย่าให้พี่นี้เฝ้าแต่ตรอมใจ พี่ยังจำได้ ยังจำได้ไม่ลืมเลย มือน้องที่เคยได้จับกุมไว้ ซ้ำเคยได้จูบ เคยได้จูบประทับลงไป ยังอบอุ่นใจอยู่ทุกคืนวัน เปิดหัวใจพูดกันสักครั้ง รักเธอเจียนคลั่งครวญเพ้อรำพัน เฝ้าปองรักนานมา เมตตาเห็นใจกัน อย่าให้พี่ฝันรักอยู่เดียวดาย เปิดหัวใจพูดกันสักครั้ง รักเธอเจียนคลั่งครวญเพ้อรำพัน เฝ้าปองรักนานมา เมตตาเห็นใจกัน อย่าให้พี่ฝันรักอยู่เดียวดาย เปิดหัวใจพูดกันสักครั้ง รักเธอเจียนคลั่งครวญเพ้อรำพัน เฝ้าปองรักนานมา เมตตาเห็นใจกัน อย่าให้พี่ฝันรักอยู่เดียวดาย